สบายดีตอนแลงทุกคน สบายดีตอนกลางคืน ตอนนี้ใจสั่นแล้วก็ขนหัวลุก เพราะว่าผีหลอกไก่ เบิ่งมา มีแต่เสียงผีหลอกไก่ไงกลางคืนน่ะ บ่ค่อยสิไปจัดการมัน ปกติข่อยก็ย้านโก้ แล้วแบบว่าอันเมื่อคืนไก่มันก็ฮ้องจังซี่ เขาสิว่ามันผีมาหลอก มันผีมากวนนะ กวนโตไก่ บางครั้งเนี่ยเฮาแบบไปอันเฮ็ดฮ้ายให้มัน มันก็บ่ผาย ยังฮ้องปกติ จนว่าบางครั้งเขาก็เหี่ยวหวดเอาไอ้น้ำอีหยังมาถอกใส่ให้มัน แบบบ่ให้มันฮ้อง จนว่า อุ้ย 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 คือว่าแตกหมดบัดนี้ เขามักอันเอิ้นว่ามันอันผีมันหลอก แล้วคือแบบเขาว่าสิผีมันจ้องอยู่นั่น จับไปโตไก่ ไปโตไก่ก็เลยย้านแตกตื่น มื้อนี้ข่อยสิจัดการ มา โตไก่อยู่คนละแจ เขาว่ามักผีมักมาห้อยอยู่นี่ แล้วก็จับอยู่อันนั้น อยู่อันเอาตีนขึ้นเทิงแล้วหย่อนหัวลงแล้วไปกวนโตไก่ เฮ้ย เฮ้ย ผีอยู่ไสออกไป แต่ก่อนจ่อยก็ย้าน ก็ตอนนี้จ่อยก็ยังฮู้สึกย้าน น้ำหดมัน ไป ไป ออกไป อืม อ๋อ เม็ดบ่อนอยู่บ่อนกินแล้ว มาอยู่นำโตไก่นี่ อืม ไก่ก็ย้านแตกสะแตกสาย อันนี้อยู่บ้านข่อยเขาเอิ้นผีหลอกไก่ทุกคน ผีมากวนโตไก่เมื่อคืน เดิกๆดื่นๆแล้วยินโตไก่ฮ้อง เอานั่นคือผีกวน เฮาต้องไปเฮ็ดฮ้ายให้มัน คันบ่ฮ้ายแล้วมันบ่เซา มันสิฮ้องหมดคืน บางเทื่อไก่เฮากะตุยได้ บ่ซั้นเฮาก็คือมีแต่มาเฮ็ดฮ้ายให้มันจังซี่แหละ จนกว่ามันสิเงียบลง อืม ไก่น้อยจนแล่นแตกสะแตกสาย บ่อยู่นำแม่มันเลยบัดนี้นะ ไก่ก็ย้าน อันนี้จะแม่นผีหลอกไก่ อยู่บ้านพวกเจ้าบ่เคยมีบ่ อันเหตุการณ์แบบนี้นะ เดิกๆดื่นๆเลี้ยงโตไก่ โตไก่มันก็ฮ้อง แล้วมันก็แบบมันฮ้องบ่ได้ เบิ่งมันดิ้นจนลกคือสิเป็นเฮพุ้นนะ ต้องมาอัน มาไล่ผีหั้นนะ บางครั้งนี่แม่นเฮาเอา เฮามาไล่จังซี่มันบ่ผาย จนได้เอาอัน เอาอันอีหยังเกาะ เฮาต้อง <laughs> คนที่เขาฮู้วิชาอาคมมาเว้าให้มันผาย จั่งผายเด้ แต่ว่าแต่ก่อนจ่อยก็ย้านแฮง แต่ตอนนี้จ่อยก็บ่ค่อยย้าน เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็เกิดตลอด โดนๆเกิดเทื่อหนึ่งแล้วจ่อยก็จนแบบเกิดบ่ได้จนขน ขนหัวลุกมา บางเทื่อมา ตอนนั้นจ่อยก็บ่เคยไป จนว่ากระทั่งมีครั้งหนึ่งไปนำแม่ แม่ก็พาไปเบิ่งว่าผีหลอกไก่เป็นจั่งใด แล้วจ่อยก็เริ่มแบบ <laughs> ไปด้วยตัวเอง อันนี้เฮาก็นอนนาผู้เดียวเนี่ย บ่มามันก็บ่แล้ว บ่หมวกก็บ่แล้ว จำใจมา ออกไป มันน่าจะเซาแล้วล่ะ เป็นจังไดล่ะบัดนี้ ไก่แจ็คซ่าแจ็คซ่านี่ไก่หน่อยจนออกไปนอกคน อันนี้คืออยู่บ้านเฮาเจอนั้นผีล็อกไก่เลยทุกคน บ้านผู้ใดเคยเป็นแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ บ้านข่อยนี่มันคือ โดนๆสิเกิดเทื่อนึงเหตุการณ์แบบนี้ บางครั้งนี่แบบโอ้โหเป็นตาย้านขนาดอันนี้เจ้ายังแบบขนหัวลุกเลยตอนแรกๆ นี่คือล็อกไก่เฮาอยู่นา เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เว้าแล้วกะไป บ๊ายบาย